โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
แต่ด่าเอา feel พอนะ คอไฟตลก โดนด่างะเลยด่ากลับ
สวยๆนะ มีใครยังไม่ถึงอีกไหม
แต่ ด่าเอา feel พอนะ
เข้ามาเลยนะ เพราะว่ามันสามารถเปิดได้เลยนะ อย่าลืม
แต่ต้องด่านะ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิ่นวิ่งเข้ามา
เข้าใจไหม
ไม่เห็นนะมันสีเดียวกันกับถนน
เหนื่อย
แบบว่าดูขอบแมปซ้าย
เอาหน่อยเว้ย
ไอแมปซ้ายมือก็ได้นะ
ติดลบนะพี่ไม่ลบค่ะไม่ลบ ลบทำไม
เกลขับรถไปหาแบมได้ป่ะไปเทียบแบมอะ
มันเป็น feel
แบม
ตีกันก็ต้องด่ากันเป็นเรื่องปกติ
แบม
มิดี้รูพิฆาต
เขาอยู่ในแลบปะพี่
ชีอยู่ข้างในแลบชีอยู่ข้างในแลบ
ใช่
เอาผาด3 4ค่ะ
เอา feel ได้อารมณ์ ชิลๆไม่คิดอะไรมาก
น่าจะยืนจากข้างใน
ดีกว่าไม่มีเงียบกริบไม่ค่อยสนุกอะไรอย่างนั้นน่ะ
เอาเข้าแลบได้ไหมวะ
เข้าวงกันหมดหรือยัง
เหมือนเอาเข้า
ไม่มีใครพูดแบบเพื่อนด้วยมันเล่นอ่อมมันไม่ค่อยแบบถึงน้อยเขาด่ามันก็แบบได้ feel
แบบว่าเป็นทางเข้าออกเดียวเหมือนถ้าจะไม่ผิดนะมันเอาเข้าได้ไม่เกิน6
อะ
ศพ
แต่อย่าด่าแบบว่าหลุดแบบ
เอาชัวร์
อย่าแบบด่าหลุดก็พออะแบบด่าเลยไม่ได้ว่าอะไรด่าได้
ชีอยู่ชีเนี่ยชีจอดเฉยๆ
แต่อย่าด่าแบบเขาเรียกจี้อะอย่าจี้อะอย่าจี้
เข้าไปเยอะแต่
อย่าบัฟจี้อะ
ไปเกล
หม่งชั้นบนก็ได้ยังไงก็โดนนะหม่งชั้นบนไงก็โดน
ของเราเอาของเราไป
ของเราของเราถือ EMP
วางคนนึง
เกล ไป
ของเราถือ MP
ไป
หนูกำลังวิ่งไปแล้วถ้าไปไม่ทันหนูจะเล่นได้ไหมเนี่ย
ไหนเนี่ย
มง MP แล้วนะพี่จูดี้มง MP แล้วนะ
อยู่หน้าโฮม
มงแล้วมงแล้ว
แล้วต่อไปแล้วจูดี้มาแล้วจูดี้ออกมา
ลงแล้ว
เราต้องเข้าไปพร้อมกันนะอย่าเพิ่ง
คนหลุดซ้ายป่ะให้หลุดคนหลุดซ้าย
ใช่ใช่ซ้าย
อย่าขับเข้าไปอย่าขับเข้าไปอย่าขับเข้าไปมือเอาวางข้างบนด้วยนะ
เอาคนก่อนเอาคน
เข้าไปข้างบน
เอาตัว ข้างบนหนูพี่คุยข้างบนหนูที่อยู่บนเขาคือหนู
ไม่ใช่ข้างบนไอ้ตรงที่เป็น
เขาเล่นในแลบนะเขาเล่นเขาเข้าไป
เราหมดเลยพี่
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปอย่าเพิ่ง
หลุดก่อนเอา
มึงไม่ต้องเข้าไปนะ
ไม่ต้องใจเย็น
ปืน อยู่หน้าเอาผาดดำเด้อ
ทำอะไรได้มันทำอะไรได้
กักศพตรงถนนตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องกักข้างในเดี๋ยวเข้าไป
โดนทีเดียวจะได้ไปอยู่ที่โบไซดอน
เมื่อกี้ใครถือไปอ่ะ
ไปเล่นตรงอาผาดเลยกดให้อยู่ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นตรงอาผาดเลยไหว
จะเล่น
เข้ามาแล้วเข้ามา รอรับหน่อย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 เขามาแล้วเขามาแล้วรอรับหน่อยรอรับหน่อย
ตรงอาผาดแล้วศพมัน
ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อยระเบิด
มาแล้ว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 
ระเบิดหน่อย
หลัวเอาเดี๋ยว
เอาดีเอาดีรับหลังเอาดีเอาดีเอารับหลังแล้วเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยรับหลัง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 เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เออ
รับหลังเอาเพื่อนหน่อย
อะไรของพวกมึงวะ วะ ปืนมันอยู่ใน
อีควายไม่ปิดเป็นป้ามึงอยากจะมาปิดกูอีโง่อีควายไม่เตรียมตัวเลยอีควายอีโง่ตอแหล
มึงก็ไม่ไหวมึงเล่นอะไรมึงก็ไม่ไหวอยู่ดี
ไอ้เหี้ยเล่นยังไงก็ไม่ไหวเอากูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
มึงก็ไม่ไหวอยู่ดีมึงจะเล่นอะไรมึงก็ไม่ไหวอยู่ดีตอแหลไอ้เหี้ย
ไม่ไหว ไม่ไหวตอนนี้ยังโง่โดนพี่กูไปดิไอ้สัตว์
มึงเล่นอะไรมึงก็ไม่ไหว
มึงเพิ่งหายแค่4 คนเอง3 คนเอง
อยู่ข้างในเพื่อนน่าอยู่
เนี่ยเล่นให้เหมือนปากมึงหน่อยได้ปะ
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปดันไปดันไปคนที่ถือศพ
เล่นให้เหมือนปากมึงหน่อยได้ปะ
เดินข้างใน
เฮ้ยยังโง่เนี่ยไอ้ยังโง่
เกลดันเข้าไปข้างในดันไปข้างในหน่อยข้างในด้วย
พี่
สวย
หนูสามารถ
ควายโคตรกากเลยเหี้ยกระจอกไอ้ควายเหี้ยเล่นเหี้ยในรวยควาย
เหี้ยต้นเหตุอ่ะไอ้เหี้ยโง่เนี่ยต้นเหตุอ่ะพี่เอาแม่งไปดิ
กากไอ้ควายเหี้ยดูตายห่าไปดิ
ไม่ว่าจะเล่นแบบไหนก็แพ้กูอยู่ดี
โง่ไปอยู่ในรูควายเนี่ยควาย
ไอ้ควายเหี้ย
บวก555บวกบวกบวก555หมดแล้วป่ะพี่ เพื่อนเรามีครบแล้วนะ
แล้วเหรอ
โอ้
รถระเบิดรถระเบิดรถมันระเบิด
หมดแล้วเหรอ easy คอน่ะมัน แบบ ไม่ขนามือพี่เลยอ่ะ
อะไรนะ
ได้ยินนะ
อะไรนะ
ขอแบบขนามือพี่หน่อยนะป่ะ
พี่ว่าอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงพี่สตันไปรอบหนึ่งอะ
เขาอยู่ข้างหลังสุดเขาเพิ่งเข้ามาใช่ปะเขาเล่นไม่ได้ใช่ปะฝั่ง
ใช่ใช่เขาเพิ่งเข้ามาเขาเพิ่งเข้ามา
ไหนพี่พุดดิ้งบัฟยัง
ทำอะไรนะพี่อะไรนะ
เรียบร้อย
พี่พุดดิ้งบัฟก่อนเนี่ย
อีนี่ตาย
แต่ขอดูตัวอย่างเออไม่เห็นได้ยินเลยไหนอ่ะ
ไอ้หมอ
พี่พุดดิ้งไม่ยอมบัฟแล้วก็เอาหนีด้วยมามี
พี่
เกียร์มาแล้ว
เทปเพิ่งมาใครจะล็อกรถ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
รถอยู่เนี่ย
ไปมาก
เดี๋ยวหนู
มาหน่อยมาปลดล็อกหน่อยพลอย
แขนทั้งเยอะ
รอบแหละ
โดนพ่อกูไม่ถึง5 นาทีหมก
มาล่ะ
ไหนอ่ะ
ชมพูนะพลอยมาปลดล็อกหน่อย
วิ่งมาทำไม
ได้ละได้ละ
รอนานกว่าเล่น
บินออกมาซ่อมรถได้นะ
แล้วพี่
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
พี่ใครได้ใช้ของอะไรไหมป่ะพวกEMP อ่ะอย่ามาเอา
เราใช้ EP ไปลูกนึง
ไปเซ็ตได้นะ
ตมทันไหม
ทำมาเลยได้
ทันถ้า
นี่นะตรงนี้ได้ไหม
ได้อะ
ตรงทางออกอ่ะ
ตมไปไหนอะ
รอพี่ควีนตม
แป๊บหนึ่งขอดพาวรถก่อน
ได้
เรารวมไหนครับ
หนูอยู่ตรง
เอาโปก็ได้
โฮมโปรเขาตีกันอยู่นะ
หน้าคุก
แปมพวกเราตัวหลุด
ไปชนนะโฮมโปร
ใครเขาตีเลย
มันมีตีเล่นลานกันอยู่ค่ะ ตรงถนนเลย
ไหนอะจะว่าไม่เห็นไปเลย
รอพี่ควีนตมจินเราอยู่ตรงทางโค้งทางออกนะทางโค้งทางออกฮิวแมทอะฮิวแมนอะ
ไปไหนอ๋อ
แบมแบมมันฮือใส่เราแบมแบม
ทำไมจบเร็วจังคนเขาน้อยมันได้น้อยค่ะ
มันฮือใส่
คนเท่ากันนี่แหละแต่เขากาก
ฮือใส่
รับหลังฮือใส่รถกูอยู่ใน EMP ออกไปได้มันฮือใส่เราใส่กู
มันฮือไปมันจะโดน50
กบฏค่าขนมมา10 บาท
หนูก็เพิ่งไปเล่น
ชูชูนะด้วน
อ่ะพังเลยอะเล่นในรูอะ
มึงมันฮืออีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวแก้ให้
มึงลองพูดมึงพูดว่าเป็นอะไรพูดอย่างเงี้ย
เป็นอะไรบ้างไหม
ไม่ได้
ไม่
ยิน
แล้วเมื่อกี้แอดมาจีบพวกกูเป็นอะไรบ้างไหม
เสียง พี่ เล ย
โสดไหมอะไรไหม
กูฮือใส่แล้ว
ไม่อยาก
กูฮือกลับแล้วกูไม่ยอม
ไม่อยากปฏิสัมพันธ์ด้วยเหรอ
กูฟังไม่ออกอะตอนบวชอยู่
มึงโอ้ยมึงยอมลั่นอยู่ในรู
ลั่นอยู่ในรู
ในรูนั่นน่ะที่มันไปเล่นกันน่ะ กูขำปาระเบิดใส่มันเลยมันพูดอย่างนี้
เรามี25ค่ะจริงๆเราแก๊งผู้หญิงมันมีได้30แต่เพื่อนไม่อยู่
อะไรของมึง
เรามี25คน แต่แก๊งผู้ชายมันมี25อยู่ละ
ไฟสุดท้ายพี่ไม่ขออะไรมากพี่ขอให้เราเป็นตำนานและที่จดจำตลอดไป
พี่ไม่ขออะไร
สร้างบางอย่างขึ้นมาทุกการตีมันจะต้องมีตำนานของมัน
ตึง
เอางี้นะก่อนเริ่มไฟมึงแปลงร่างเป็นลิงให้หมดแล้วก็กลายเป็นคนเนี่ยเริ่มของจริง
พี่ดูนี่มันลิงแล้ว
สร้างตำนานให้มันขึ้นมาดึง character ตัวตนของตัวเองออกมา
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊
เซ็น
ช่วยด้วย
8
8 6 8
จริงมันจะได้
หวาวหวาวหวาวเจี๊ยบเจี๊ย
ไอ้เกลมันแปลงร่างแล้วทำไงดีวะ มันเป็นลิงแล้ว
เจี๊ยบเจี๊ยบหวาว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 
ไอ้เส้นหน่อย
ค่ะ
เกลเขาบอกให้ แปลงร่างเป็นลิงเกลเป็นอยู่แล้วเกลจะแปลงทำไม
มาคุยบีนะ ถ้าเราชนะปุ๊บเข้าใจไหม เราต้องพูด the ไอคำคม The Face ใน fight คนละหนึ่งค
กูจะรู้ไหมล่ะ
นี่
ไม่เคยดู The Fake เนาะ
เออ
เดี๋ยวกูจะเล่นเกมให้ดู แข็งสุดกูตัดออกแน่
ไอแบมเดี๋ยวมึงบอกมึงพูดเลยนะอาทิตย์หน้ากูออกแน่มึงพูดเลยนะ
อาทิตย์หน้ากูตัดพวกมึงออก
ลงมาตรงไหนวะ
ผมยังไม่รู้เลยพี่จิน
ใครคู่เป็นอ่ะ เล่นคู่ไปเลยนะมึงอย่าคิดว่ามึงจบนี่แล้วมึงจะรอด สิ่งที่มึงทำกูจำได้หมดคู่ไปคู่อะไรสร้าง story ขึ้นมาให้มันกลัวเข้าใจปะ
หัวเราะอะไร
ไม่น่าบทบาทเหรอ
จบตาจบนี่อย่าคิดว่ามึงจะรอดกูจะตามตัวมึง
อ๋อ
พูดไปเลย
ในบอ
เอาเป็น feel คู่
เกลทำอะไร
character นะแต่ละคนสร้าง character ขึ้นมา
เกลมันแปลงร่างเป็นลิงพี่ควีนเมื่อกี้
ไปทำไมต้องไป
แล้วขอด่าถูกแล้ว save the best for last นะไมเคิลเมเยอร์นะ save the best for last นะเหลือหนึ่งถึงสองคนหลักหน่วยแล้วลุมต่อย
น้องไม่ใช่
ต่อยแล้วถีบ
ค่ะ
แล้วไล่ด่าให้เขาทรมาน
ว่าไม่ชอบ
เรารวมกันอยู่ตรงไหนวะมันส้มไหม
โอเคไหม
อารมณ์หน้าคุกไม่ใช่เหรอ
หน้าคุกหน้าคุก
ใครที่เป็นคนฆ่า The Best for Last ใครที่เป็นคนฆ่าคนสุดท้ายแล้วทำให้การด่าจะต้องจบลงคนนั้นจะถูกปรับ แล้วก็จะถูกแฉรูปหนึ่งรูปถ้ากูมีโทรศัพท์
แต่รูปตัวเองก่อนได้เลย รูปมึงเยอะสุดแล้ว